นอกเหนือจากนี้เขาก็มีการมาตั้งคำถามว่า จะเป็นการดีหรือไม่นะครับ หากว่ารัฐบาลไทยนั้นจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำคนปัจจุบันนี้ครับ เพราะว่าผู้นำรัฐบาลคนนี้มีปัญหาเรื่องของชายแดนตลอดเวลา บางทีอาจจะมองว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ ตราบใดที่พรรคการเมืองตรงนี้นะครับยังครองอำนาจในไทยเนี่ยนะครับ ตราบใดที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราก็ยังคงคิดว่า ปัญหาชายแดนนั้นก็ยังคงมีเสมอ คำพูดของเตเซฮาต้องการจะสื่อถึงอะไรรู้ไหมฮะ เขาต้องการจะบ่งบอกว่า ก็เปลี่ยนไปสิ เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี เปลี่ยนพรรคการเมืองทุกอย่างมันก็จะได้จบลงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาดูกันต่อครับ เรื่องของสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานะครับ ก็นำมาพูดคุยกันต่อ สถานการณ์ชายแดนโดยเฉพาะเรื่องทางทหารนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับ สงบเรียบร้อยดี หากว่ามันจะมีเนี่ยก็มีบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ จะต้องมีการเข้ามาลบลากันนะครับ แต่ท่านผู้ชมครับที่มันร้อนแรงที่สุดณขณะนี้ก็คือ รัฐบาล กับรัฐบาลนะครับ ต่างก็มีการตอบโต้ในเรื่องของการสร้างวาทกรรมใส่กันนะฮะดังที่ปรากฏเป็นข่าว ผมคงไม่ต้องมีการอธิบายอย่างมากมายนะครับ แต่ว่าทีนี้ฮะท่านผู้ชม ในฝั่งของกัมพูชาเนี่ยนะครับ เขาก็เริ่มที่จะงับข่าวที่มาจากฝั่งไทยนะ คือเขา ศึกษา แล้วก็อ่านข่าวจากสำนักข่าวไทยเนี่ยเกือบทุกสำนักเลยครับ แล้วก็นำมาเพื่อการวิเคราะห์ เนื้อหาข่าว เมื่อทำการวิเคราะห์เนื้อหาข่าวออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะต้องมีการ ตั้งเป็นทีมงานตอบโต้เหมือนกัน เหมือนกับที่ฝ่ายไทยนะก็มีการจัดตั้งทีมงานครับ เพื่อต้องการมาตอบโต้ ในเรื่องของอาการสร้างวาทกรรมในฝั่งนู้น เช่น สมเด็จฮุนเซนนะครับ มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ทุกวันน่ะ บางทีก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ในข้อความที่บ่งบอกว่าต้องการมาปลุกกระแส บางทีก็เป็น fake news จนทำให้คนไทยหลายคนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิด เมื่อมีความเข้าใจผิดก็ต้องมีการเข้ามาโจมตีรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเนี่ยก็เลยต้องมีการตั้งหน่วยงานตรงนี้ขึ้นมาครับ เพื่อต้องการทำไอ้เรื่องดำให้กลายเป็นเรื่องขาว ทำเรื่องที่มันไม่ถูกต้องให้เป็นเรื่องที่มันถูกต้อง ทำเรื่องที่มันไม่จริงให้กลายเป็นเรื่องจริง ก็เลยต้องมีการออกมาตอบโต้ทุกวิถีทาง หรือบางทีก็ใช้มาตรการในเชิงของการทูตนะครับลุกไปยังฝั่งนู้นบ้าง เช่นมาตรการการปิดด่านเป็นต้นนะฮะ ตรงนี้ก็เริ่มที่จะใช้งานกันบ้างแล้ว หรือการเรียกทูตกลับก็เริ่มที่จะมีการใช้กันบ้างแล้ว ทีนี้ในแง่ของการทหารนะครับ ฝ่ายไทยเองโดยเฉพาะสื่อไทยบางสำนักเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่เคยเกรงกลัวอะไรต่อกัมพูชาเลยนะครับ เพราะว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศ กองทัพเรือ กองทัพบกนะครับ ก็ได้มีการใช้พวก โซเชียลมีเดีย ต้องการจะแสดงว่ามีความพร้อมครับ เช่นกองทัพอากาศก็บอกว่าเครื่องบิน เอฟ ห้า พร้อมแล้ว มีการติดตั้งไข่เบอร์ศูนย์ เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ก็พร้อมแล้ว มีการติดตั้งไคลอนนะฮะ เค จี จี บี สัญชาติเกาหลีใต้ หรือแม้แต่กองทัพเรือก็บอกว่าก็พร้อมแล้วครับ ทั้งในเรื่องเรือรบกำลังพล กองทัพบกก็บอกว่าก็พร้อมณที่ตั้ง แต่ว่ากองทัพของเราเนี่ยไม่ได้สื่อว่าจะมีการเข้าไปลุกลานนะครับ คือกองทัพของเราต้องการจะสื่อว่าเราพร้อมจะปกป้องครับจากผู้บุกรุก หากว่ากัมพูชาเนี่ยนะครับมีการเปิดกระสุนเข้ามาใส่ฝั่งเรานะครับ หรือว่ามีการใช้เหลี่ยมนะฮะใช้ทหารบุกเข้ามา สามเหล่าทัพเนี่ยก็ต้องการจะสื่อว่าเราพร้อมจะปกป้องนะ ไม่ใช่ว่าเราจะบุกเขานะฮะ แต่ว่าฝั่งโน้นเนี่ยเขากลับไปคิดว่าเราจะบุกเขา แล้วก็ท่าทีล่าสุดนะครับก็มาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาครับ ก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะฮะ ในประเด็นที่กองทัพของเราเนี่ยมีการโชว์อาวุธนะครับอย่างไม่หยุดหย่อน แล้วก็มีการโชว์สภาพกำลังในหน่วยต่างๆ อย่างไม่หยุดหย่อนนะครับ พลเอกเตเซฮาก็บอกว่ากองทัพกัมพูชาครับคงไม่ได้เป็นเหมือนกองทัพไทย กองทัพกัมพูชาไม่มีเครื่องบินขับไล่ แล้วก็ไม่มีเรือรบนะครับที่มีความทันสมัยเท่ากับกับกองทัพเรือไทย แต่ว่ากัมพูชาก็มีอาวุธที่ทันสมัยพอครับที่สามารถมาปกป้องดินแดนได้ หากว่าถูกรุกรานครับท่านผู้ชม ซึ่งมันก็เป็นคำกล่าวที่มาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเขาก็มีการออกมาพูดอย่างทันที หลังจากที่มันเกิดเรื่องของความไม่ลงรอยนะครับ เรื่องของดินแดนระหว่างไทยและกัมพูชา ที่เขาต้องการจะสื่อว่ามันทวิความรุนแรงมากขึ้นนะ แต่ว่าฝ่ายไทยไม่ได้มองเช่นนั้น ฝ่ายไทยมองว่าเป็นปกติฮะ ทหารไทยกับทหารกัมพูชาเนี่ยเจอหน้ากันก็ทักทายกัน เป็นปกติไม่ได้บึ้งตึงกันเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ว่าในฝ่ายของรัฐบาลฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็ยังอ้างถึงวาทกรรมว่ากัมพูชาก็พร้อมที่จะปกป้องดินแดนของเราเหมือนกัน เพราะเขารู้โดยตลอดว่าฝ่ายไทยเนี่ยมักจะโชว์แสนยานุภาพด้านการทหารนะครับ ทั้งทางอากาศทางเรือแล้วก็ทางบกตลอดเวลาพลเอกเตเซฮาได้มีการมาพูดถึงเรื่องนี้ครับในโอกาสครบรอบรำลึก สี่สิบแปด ปีของเขมรแดงครับ ท่ามกลางความไม่ลงรอยกันดังกล่าว ทีนี้ทางด้านของพลเอกเตเซฮาก็ได้มีการตั้งคำถามว่าฝ่ายไทยเนี่ยนะครับโชว์แต่อาวุธแล้วเขมรเนี่ยมีอะไรนะฮะกัมพูชาเขาก็ต้องการยืนยันว่าเขาไม่มีเครื่องบินรบไม่มีเรือรบ แต่กัมพูชาก็มีความสามารถพอครับที่สามารถป้องกันประเทศได้ กัมพูชามีปืนต่อสู้อากาศยานครับแล้วก็มีปืนต่อสู้รถถัง นอกจากนี้กัมพูชาก็มีปืนต่อต้านชายฝั่ง ท่านผู้ชมครับความหมายของพลเอกเตียเซฮาเนี่ยเขาต้องการจะบอกบอกว่า อย่างไทยนะมี เอฟ สิบหก มี เอฟ ห้า เขาก็มีปืนต่อสู้อากาศยานเอาไว้สอยเครื่องบินรบของในฝั่งไทย ไทยมีรถถังหลากหลายครับเช่นรถถัง โอ พลอต เอ็ม เขาก็มีปืนต่อสู้รถถังนะครับในขณะที่ พื้นที่ชายฝั่งของกัมพูชานะฮะเขาก็มี ปืนต่อสู้ชายฝั่งสำหรับเรือรบของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรือฟริเกตเรือคอร์เวตนะครับตรงนี้เป็นความหมายที่เขาต้องการจะสื่อ แต่เขาก็ได้มีการกล่าวเสริมว่ากัมพูชาเองเนี่ยนะครับ ก็มีความร่วมมือกับพันธมิตรบางประเทศครับแต่ไม่พูดนะว่าเป็นจีน ไม่ได้พูดว่าเป็นจีนฮะเดี๋ยวจะโดนอีกท่านผู้ชมเพราะว่าจีนเนี่ยได้มีการเทมาแล้วก็เลยไม่พูดอะ เขาก็ต้องการจะกล่าวถึงจีนนี่แหละนะฮะแต่ว่าไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่านั่นคือจีน เขาใช้คำว่าพันธมิตรบางประเทศนะครับมีการมาติดอาวุธให้เขาเพื่อใช้สำหรับการป้องกันประเทศเท่านั้นไม่ได้มีการเสริมอาวุธเพื่อไปลุกลานประเทศอื่นเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่มีเครื่องบินขับไล่ที่จะบินไปถึงกรุงเทพ ผมคงไม่กล้าพูดนะครับเหมือนกับรองแม่ทัพภาคที่สองในฝั่งไทย ที่เขามีการมาพูดว่าสามารถโจมตีกรุงพนมเปญได้อย่างทันที ผมไม่มีความสามารถในการโจมตีอย่างนั้นนะครับนอกเหนือจากนี้เขาก็มีการมาตั้งคำถามว่า จะเป็นการดีหรือไม่นะครับหากว่ารัฐบาลไทยนั้นจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำคนปัจจุบันนี้ครับ เพราะว่าผู้นำรัฐบาลคนนี้มีปัญหาเรื่องของชายแดนตลอดเวลา บางทีอาจจะมองว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ ตราบใดที่พรรคการเมืองตรงนี้นะครับยังครองอำนาจในไทยเนี่ยนะครับ ตราบใดที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราก็ยังคงคิดว่า ปัญหาชายแดนนั้นก็ยังคงมีเสมอ คำพูดของเตเซฮาต้องการจะสื่อถึงอะไรรู้ไหมฮะเขาต้องการจะบ่งบอกว่า ก็เปลี่ยนไปสิ เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนพรรคการเมืองทุกอย่างมันก็จะได้จบลงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมถึงบอกว่า กัมพูชาเนี่ยนะครับ เขาต้องการจะหาทางลงอย่างสวยๆอยู่แต่ปรากฏว่า มีการมาสร้างเรื่องราวให้แก่รัฐบาลชุดนี้ฮะโดยเฉพาะการนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่า น่าจะกลัดมันแล้วน่าจะฝังหุ่นแล้วท่านผู้ชมก็ถึงเวลาที่จะต้องเอาคืนแล้ว ไอ้เรื่องที่จะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำเนี่ยก็คงคิดว่าต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะฮะ แล้วก็เรื่องที่จะต้องมีการเปลี่ยนขั้วการเมืองใหม่เนี่ยก็คิดว่าก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ถามว่ากัมพูชาเขาจะรอไหวไหมล่ะใช้เวลาอีกนานนะหรือดีไม่ดีเนี่ยท่านผู้ชมเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยกลัวว่าจะอ่วมก่อนนะฮะจะอ่วมก่อนที่ไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีหรือแม้แต่เปลี่ยนขั้วการเมืองด้วยซ้ำไปนะครับ